สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับเทียคริสดินด่วนนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยตัวแก่ไม่ได้ขับเองนะฮะ ให้ลูกน้องมา จวดงานแล้ว อยู่กับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะฮะ โอ้ หายจานแหนมแล้วหายจานแหนมไปไหนแล้ว คนขับใหม่มาแล้ว น่าจะ ยังไม่ชินกับรถอ่ะด้วย อะ แรงนะครับคันนี้ โบเดิมครับเปิดแค่ปั๊ม กับสปริงกาวนา นี่ก็จวดได้แล้ว เมื่อกี้ก็เช็คถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่หมด ควันไม่มีเลยครับเช็คถ่ายน้ำมันเครื่องไปโอ้โหเงียบกิ๊บ น่าจะเปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่นะครับเมื่อกี้น่าจะหมดเยอะอยู่เป็นหมื่นเลย ไม่รู้ก็ทีทำอะไรนะตรงนี้คอกวัวหรือเปล่า เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะดันไปตรงไหนนะครับนี่ ผมยังมองไม่ออกเลยนะ น่าจะทำที่สูงๆไว้นี่แหละ ดินนี่ดันง่ายมากเลยครับดินทรายแบบสวย น่าจะสี่โลนะครับดูจากรอบเครื่องแล้ว กับเฟือง เอ็ม แปดห้า นี่ก็จะดันเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งหรือสี่โลนะฮะ เกียร์หนึ่งก็จะไวเกินนะครับ เกียร์หนึ่งนี่สำหรับไถด้วยนะ ตันด้วย อ๋อตัวแกคริสตัวหน้าจ้ะ ต้อง น่าจะทำทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ยาวไปนู่นติดนู่น โอ้ เอ๊ะก็หนืดเหมือนกันนะดินเนี่ย ปกติดินทรายเนี่ยมันจะไม่ค่อยหนืดนะครับ โอ้ช่วงนี้นี่นิ่มมากเลย ผาเลยถ้าใส่ผาได้นี่ดีครับเวลาดันเจอดินแข็งๆนี่ผาดันมันดันอย่างเดียวมันยากนะครับ จะได้ไถด้วยนี่โอ้โห สุดจัดนะ แต่ตรงนี้นี่โซ่ตะเกาะไม่อยู่นะครับหัก นี่ครับโซ่ตรงนี้นี่มีปัญหาตั้งแต่ออกรถแล้วนะ แก้ยังไม่หายเลยครับ ผมว่านะสำหรับรถใหญ่นี่ก็น่าจะหักง่ายนะครับ เวลาไถชนอะไรนิดหนึ่งก็รถมันแรงครับดึงแรง มันก็จะหักง่ายหน่อย เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้นี่ครับ